สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเต็นท์ กันในแบรนด์ Sun&Star นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเต็นท์กระโจมนะครับ สีดำเดี๋ยววันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่อง ว่ามันกางยังไงเป็นทรงแบบไหน แล้วก็มีอุปกรณ์อะไรมาที่อยู่ในถุงบ้างนะครับผม ต้องบอกก่อนเลยว่า ตัวนี้ผม อยากได้พื้นที่ใช้งานภายในเต็นท์เยอะๆก็เลยไปซื้อตัว เสา A มาด้วยนะครับ เพื่อที่จะกางทดแทนเสาเดิมที่อยู่ในเต็นท์ ตัวนี้ก็จะเป็น เสา A ที่ซื้อแยกมาต่างหากนะครับ เป็นแบรนด์เดียวกัน ในเต็นท์ก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้ flysheet นะครับผม สมอกับเชือกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ตัวมุ้งนะครับ หรือก็คือ inner ของเต็นท์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เสากลางของเต็นท์ที่จะแถมมาในแพ็กเกจด้วยนะครับ ซึ่ง ในที่นี้เราจะไม่ใช้เราจะใช้เป็นเสา A นะครับผม ก็เก็บไว้ก่อน จากนั้นผมก็ได้ซื้อ ground sheet ตรงรุ่นมาด้วยนะครับ ซึ่งก็จะใช้ ปูรองเป็นฐานของเต็นท์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่กาง ground sheet กันก่อนเลยครับผม ลำดับถัดไปเราก็จะเริ่มตอกสมอ ยึด ground sheet ทั้ง 8 มุมเลยนะครับ ซึ่งสมอตัวนี้ก็จะใช้ยึดตัวที่เป็น inner ของเต็นท์แล้วก็ flysheet ด้วยเลยก็ได้ครับ สมอก็จะเป็นสมออลูมิเนียมนะครับ ก็ขนาดสั้นนะครับ ถ้าใครอยากได้ยาวกว่านี้เพื่อให้ทนพายุก็ สามารถ ซื้อเพิ่มเป็นตัวที่ยาวกว่าเดิมได้นะครับ มีทั้งหมด 8 ต้นครับ เชือกก็เหมือนกันครับ เพราะว่ากระโจมมี 8 เหลี่ยมครับ ก็เลยมีสมอแถมมาให้กับเชือก 8 เส้น ได้ โอ้ ปีบ โอ้ย รอดไหมเนี่ยกู โอเค ดีแล้วว่ากลางแจ้งตรงนั้นน่ะ สำหรับตัว inner นะครับก็ จะมี ซิปที่เป็นประตูอยู่2ด้าน เราก็ เลือกได้เลยว่าจะให้ ด้านไหนเป็นด้านหน้าที่เป็นด้านทางเข้าของเต็นท์ซึ่ง อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามโดยอัตโนมัติเลยครับ ไอตัว ground sheet กับ ไอตัว inner ของเต็นท์ก็คล้องที่ด้านล่างของสมอเดี๋ยวตัว flysheet จะคล้องด้านบนของสมออีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปก็จะเป็นการ กาง ตัวเสา A นะครับซึ่ง เสา A ก็จะต้องใช้อุปกรณ์เสริมนะครับที่เรียกว่า หัวเสาของเต็นท์กระโจมนะครับที่ เต็นท์กระโจมทุกรุ่นถ้าจะกางเสา A มันก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ลักษณะการทำงานของมันก็คือ สมมติอันนี้จะเป็น เสา ที่จะขึ้นมาบรรจบกันนะครับก็เอาตัวเนี้ย สวมใส่ ที่ปลายของเสาทั้งสองด้านนะครับ แบบนี้ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นหัวที่เป็นพลาสติกซึ่งเอาไว้ดันเต็นท์ให้เป็นทรงกระโจมส่วนด้านล่างเราก็อาจจะเอาไว้ แขวนพัดลมหรือแขวนตะเกียงก็ได้นะครับ
ผมถามหน่อยเด ทำไมเราต้องใช้เสาแบบเขาเรียกเสาตรงเอใช่ไหม
หน่อย
ทำไมต้องใช้เนี่ยถ้าเกิดเราใช้แบบแถมมามันจะเป็นยังไง
เพื่อให้มัน ประหยัดเนื้อที่ภายในเต็นท์ครับเนื่องจากว่าเสากลางอ่ะมันจะกางลงพื้นที่ตรงกลางของเต็นท์เลย แล้ว มันจะทำให้เรา วางของหรือ ใช้งานพื้นที่ในเต็นท์ลำบากเพราะว่ามีเสาตั้งอยู่ตรงกลางพอดี
อ๋อมันจะเป็นกลางในเต็นท์เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเค
ซึ่ง ปลายสุดของเสาครับก็จะมีการ หุ้ม ตัวยางมาให้เพื่อที่จะ ป้องกันการที่มันจะทิ่มพื้นด้านในของเต็นท์ฉีกขาดนะครับ เมื่อประกอบแล้วก็จะเป็น แบบนี้นะครับผม ซึ่งด้านปลายของเสาทั้งสองต้นเนี่ย เราก็จะสามารถยืดหดได้ด้วยสลักตัวนี้นะครับ แป๊บหนึ่ง ผมขอทดสอบยืดมันก่อน แบบนี้นะครับผม เราก็จะสามารถปรับระดับได้ตามต้องการนี้ครับ นี่ก็จะยืดสุด ซึ่งเวลาที่เราเอาเข้าไปอยู่ในเต็นท์ เราก็จะปรับให้มัน ลดระดับลงมาให้ต่ำสุดไว้ก่อนครับ เพื่อให้มันผ่านเข้าไปประตูเต็นท์ได้ ใส่กันเหมือนเดิม เมื่อเอา ปลายเสา ใส่ขึ้นไปให้ตรงกับมุมด้านบนของ ตัว inner แล้วนะครับเราก็ ค่อยๆเริ่ม ถ่าง มุมของเสา A ครับให้อยู่ในทิศทางตรงกันข้าม ก็เราเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาเป็นมุมไหนเนื่องจากว่าเต็นท์จะมีอยู่ประมาณ8มุม8เหลี่ยมครับ เราอย่างผมตอนนี้ผมเลือกมุมนี้นะครับ เมื่อได้มุมที่ต้องการแล้ว ปรับความยาวของเสาขึ้นเลยครับ ค่อยๆปรับไปนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นทรงแล้วนะครับ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับสำหรับตัว inner ตัวนี้ก็จะขออนุญาตรีวิวภายในเต็นท์ก่อนที่จะ คลุม flysheet เลยแล้วกันนะครับผมเนื่องจากว่า เต็นท์ของเราเนี่ยมีสีดำพอคลุม flysheet เข้าไปแล้วอ่ะ เกรงว่าข้างในมันจะมืดนะครับ ก็เลย จะรีวิวก่อนที่จะ คลุม flysheet นะครับผมเนี่ยครับถ้าเรากางแบบใช้เสา A ครับเราจะใช้พื้นที่ตรงกลางได้ทั้งหมดแต่ถ้าเรากางแบบใช้เสาตรงกลางครับเสาก็จะตั้งขวางเราที่ตรงนี้แหละครับผม ซึ่งมันก็อาจจะ เป็นอุปสรรคในการเข้าออกเต็นท์หรือวางอุปกรณ์วางเตียง วางที่นอนนะครับ เดี๋ยว ผมจะลองวาง แผ่นรองนอนดูนะครับว่าถ้า มัน มีเสากลางกับไม่มีเสากลางมันจะสะดวกยังไง ครับ ครับเนี่ยครับถ้าสมมติเรามีเสากลางนะครับเราจะไม่สามารถวางตำแหน่ง ของแผ่นรองนอนให้อยู่ตรง กลางของประตูเต็นท์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังได้ครับแต่พอเราใช้เสา A แล้วเนี่ยเราก็สามารถ วางได้อิสระเลยครับทั้งตรงกลางหรือว่า จะชิดด้านในด้านหนึ่ง อย่างนี้ครับ ก็ กว้างครับสามารถนอนได้ประมาณ4คนเหลือๆครับผม นี่1คน 2คน3คน4คน ถ้าสามารถนอนหัวกระท้ายได้อีกอาจได้5 ถึง 6ครับ
ลองเอาเสากลางมาทำท่าดูไหมครับ ถ้าเราไม่มีเสา A ล่ะ
ก็ต้องใช้เสากลางแล้วก็เลือกว่าจะนอนด้านใดด้านหนึ่ง
ลองให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้อ่ะเอาเสากลางมาน่าจะถุงใหญ่อะ เย่ ตัวนี้ก็จะเป็นเสากลางครับตั้งแต่ซื้อมาก็ยังไม่เคยใช้เลยครับ ก็นี้ก็จะเป็นเสากลางที่แถมมาให้นะครับจะมีการปิด หัวแล้วก็ท้ายมาให้เราเลย นี่นะครับ ซึ่งถ้าเรากาง เสากลางเนี่ยอย่างเงี้ยครับ สมมติ นี่ครับ มันก็จะวาง มันก็จะขวางกึ่งกลางของ ทางเข้าทางออกของเต็นท์ตรงกลางพอดีเราจะไม่สามารถย้ายที่นอนผ่านอย่างนี้ได้นะครับ ก็ต้องหมุนอ้อม <laughs> เราต้องเลือกครับว่าอาจจะนอนฝั่งใดฝั่งหนึ่ง <laughs> อีกฝั่งหนึ่งเอาไว้เก็บสัมภาระ ทีนี้ เวลาที่เราจะคุม flysheet ก็มองหา ตัวโลโก้ Sun and Star นะครับซึ่งเราอาจจะ ให้มันมาอยู่ในด้านหน้าของเต็นท์ เพราะว่า ถัดจากโลโก้ก็จะเป็นประตูของเต็นท์ครับเนี่ยจะเป็นซิปแล้วก็ประตูของเต็นท์ จากนั้นก็ลองคุมได้เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวยังไงมันก็ไปหมุนตามหลังได้ จากนั้นก็เอา ห่วงที่เป็นปลายของ flysheet นะครับเกาะไปที่ สมอต้นเดียวกัน กับ ground sheet แล้วก็ inner ได้เลยครับ ตอนนี้สมอต้นนี้ คล้องเชือกไป3อย่างแล้วนะครับ ground sheet ตัว inner ของเต็นท์แล้วก็ตัว flysheet จากนั้นวิธีการ ปรับให้มันตึงก็จะมีตัว พลาสติกที่เอาไว้ล็อกอีกทีนึงนะครับนี่ครับ มันจะล็อกระหว่างตัวเนี้ยจะเป็นติดอยู่กับ flysheet ส่วนตัวเนี้ยติดอยู่กับ inner ของเต็นท์ เราก็จะ ล็อกให้มันติดกันครับ ทีนี้เราก็สามารถปรับ ตึง หรือหย่อนได้เพื่อให้เปิด อากาศระบายเข้าเต็นท์นะครับ ถ้าสมมุติเราดึงให้ตึงเนี่ย ก็จะปิดเพื่อที่จะกันฝน แต่ถ้า เราอยากให้อากาศมัน flow ก็ กางออกแล้วอาจจะต้องยึดสมออีกตัวหนึ่งตรงนี้ มันก็จะสามารถเปิดให้อากาศผ่านได้ แต่ในที่นี้ผมขอเป็นสมอต้นเดียวก่อนนะครับเพราะว่าต้องทำเวลา ล็อกก็ได้ครับเพื่อการจัดทรง ล็อกแล้วก็ดึงให้ตึงเลยก็ได้ครับ เพราะว่าเรานาทีนี้เราไม่ได้เข้าไปนอนจริงไม่ต้องการให้มันโฟหรอก
รู้เราไม่ได้นอนจริง
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม ซึ่ง หลังจากนี้สมอ กับเชือกเต็นท์ที่เหลือเราก็สามารถ ขึงตรงกลางของเต็นท์เนี่ย เพื่อที่ให้เรามั่นใจได้ว่าถ้าโดนลมพายุมันจะ ไม่กระพือหรือไม่ล้มครับ แต่ถ้าใครจะไม่ ยึดก็ได้นะครับเพราะว่า ในหลายๆแบรนด์เขาก็จะไม่ขึงกันเพราะว่าทรงกระโจมมันค่อนข้างที่จะสู้ลมได้ดีเพราะว่ามันแหลมครับมันไม่มีอะไรให้ต้านลมด้านบน นี่ก็จะเป็นหน้าเต็นท์นะครับ ตัวโลโก้ ถ้าเราหันหน้าเข้าเต็นท์ก็จะอยู่ทางด้านขวามือเรามาลองเปิดตัว flysheet เพื่อที่จะเข้าไปในเต็นท์ดูครับก็จะมีตีนตุ๊กแกนะครับ อยู่2จุด ด้านล่างกับด้านบนนะครับ จากนั้นก็รูดซิปเลยครับ นี้เราจะเอื้อมตัวขึ้นไปรูดซิปด้านบนลำบากนิดนึงก็แนะนำว่าให้ เปิดตัว inner ของเต็นท์ออกก่อนนะครับเพื่อที่ให้เรา เข้าไปแล้วก็รูดซิปได้สะดวก อย่างนี้ครับ จากนั้นก็ พันได้เลยครับผม ซึ่ง ก็จะมี หูคล้องเพื่อให้ ล็อกไว้ จะได้ไม่ หล่นไปปิด ทับทางเข้าออกนะครับ เรียบร้อยครับผม